ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 105 และตอนที่ 106 นะครับ หลังจากที่วีเฮาเนี่ยสั่งให้ปฏิบัติการแล้วนะครับทางด้านชายโถเนี่ยก็ได้โจมตีเมืองลูกอรุณทันทีซึ่งทางด้านวีเฮาเนี่ยก็ได้ให้อาวุธปืนใหญ่นำวิถีระดับ 4 ถึง 552 นัดกระสุนปืนใหญ่นำวิถีระดับ 8 61 นัดและปืนไฟจำนวนหนึ่งที่ทางด้านอาจารย์เฉียนจือเหวินให้มาเนี่ยให้กับทางด้านชายโถไปนะครับซึ่งวีเฮาก็บอกให้ชายโถนั้นเอาพวกมันนั้นออกมาใช้ทั้งหมดทางด้านชายโถเนี่ยก็ได้ใช้อาวุธวิญญาณโจมตีไปเรื่อยๆนะครับและวีเฮาเนี่ยก็ได้สั่งอีกว่าระหว่างยิงปืนใหญ่อาวุธวิญญาณก็ต้องถอนกำลังตามเส้นทางที่กำหนดไว้และห้ามไปหาสหายคนอื่นในกลุ่มด้วยต้องรีบไปถึงจุดรวมพลหลังจากที่ถอนกำลังโดยเร็วที่สุดซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกชายโถไปอีกว่าตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนถึงพวกกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจมาถึงเนี่ยมันก็ใช้เวลาแค่15นาทีจากนั้นก็ได้ตัดมาที่หนานชิวๆนะครับซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้สั่งนางไว้ว่าหลังจากที่เมืองนั้นวุ่นวายแล้วก็ให้พาเฟิงหลิงไปที่จุดรวมพลทางด้านคุกใต้ดินเนี่ยก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดจากบนดินแล้วนะครับมาเสี่ยวเถาที่ได้รู้สึกเช่นเดียวกันนางก็รู้ได้ทันทีว่าวีเฮานั้นได้ลงมือแล้วนางจึงออกคำสั่งให้ทางด้านผู้อาวุโส3ตามนางขึ้นไปนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าหนึ่งในผู้อาวุโสจะห้ามนางเอาไว้เสียก่อนและคิดว่าเป้าหมายของศัตรูอาจจะเป็นคุกใต้น้ำนี้ก็เป็นได้ซึ่งมาเสี่ยวเถาเนี่ยก็ได้หันมาสวนนะครับเจ้ากล้าแข็งใจในการตัดสินใจของข้าอย่างนั้นหรือซึ่งผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4เนี่ยก็ไม่สามารถขัดคำสั่งของมาเสี่ยวเถาได้นะครับผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4จึงสั่งให้3พี่น้องตระกูลจงเนี่ยอยู่เฝ้าคุกใต้น้ำแทนและทั้งสองผู้อาวุโสเนี่ยจึงตามมาเสี่ยวเถาขึ้นไปบนดินตัดมาทางด้านกองกำลังป้องกันนะครับทางด้านพวกซานซือเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้มาถึงจุดแล้วและกำลังเห็นพวกกองกำลังป้องกันเนี่ยกำลังเคลื่อนพลอยู่ซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็ได้รับคำสั่งจากวีเฮานะครับให้มาโจมตีค่ายกองทัพป้องกันเมืองเพื่อถ่วงเวลาและรบกวนไม่ให้มาช่วยในเมืองได้ถ่วงเวลาให้วีเฮานั้นไปช่วยตัวประกันจากนั้นซานซือก็ได้ใช้ความสามารถเสียนหมิงสลับตำแหน่งทางด้านจีเจียเฉินเขานั้นก็ได้เข้าไปฟาดฟันทางด้านทหารอย่างรวดเร็วนะครับทางด้านกูอีก็เช่นเดียวกันตัดมาทางด้านวีเฮาที่อยู่ในเมืองนะครับซึ่งในตอนนี้ทหารนั้นก็เร่งรีบบอกให้ใครก็ได้ยิงสัญญาณฉุกเฉินไปยังค่ายป้องกันทหารที่อยู่นอกเมืองให้ทหารป้องกันเมืองนั้นรีบเข้ามาช่วยนะครับซึ่งในตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วถึง5นาทีจากนั้นวีเฮาก็ได้สั่งให้เทพีหิมะน้อยทำให้น้ำนั้นเกิดเป็นน้ำแข็งนะครับและจากนั้นวีเฮาก็ได้บุกเข้ามาในคุกใต้น้ำเพียงคนเดียวในเวลานี้อุปกรณ์ตรวจจับนั้นก็ได้พังไปเพราะความเย็นนะครับทางด้านอาวุธวิญญาณกล้องวงจรปิดก็เสียเช่นเดียวกันเนื่องจากอากาศเย็นเกินไปวีเฮาที่เข้ามาก็ได้ถูกล้อมเอาไว้ทันทีพี่น้องจงที่ได้เห็นวีเฮาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีและคิดว่าวีเฮานั้นกล้าบุกเข้ามาที่นี่อย่างนั้นหรือไม่มีกองหนุนมาคนเดียวช่างกล้านักซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้กล่าวออกไปเลยนะครับว่าใครล่ะว่าข้านั้นไม่มีกองหนุนซึ่งกองหนุนของวีเฮานั้นก็คือตัวประกันที่ถูกจับมานะครับซึ่งในเวลานี้พลังวิญญาณของทุกคนนั้นก็ได้ฟื้นคืนกลับมาแล้วตัวประกันทุกคนนั้นก็ได้เปิดวิญญาณยุทธและได้เข้าต่อสู้กับศัตรูทันทีเพียงไม่นานก็สามารถหนีออกมาจากคุกใต้น้ำได้ และวีเฮาเนี่ยก็นำทุกคนเนี่ยฝ่าเมืองมานะครับซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถของกรงเล็บหมีทองทมิฬออกมาพร้อมกับน้ำแข็งขั้นสูงสุดพร้อมกับก็ใช้เนตรวิญญาณของวิญญาณยุทธกายาเหล่าตัวประกันที่ได้เห็นความสามารถนี้เนี่ยทุกคนก็รู้ได้ทันทีว่านี่ก็คือวีเฮาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จากนั้นวีเฮาก็ได้สั่งให้ทุกคนฝ่าออกไปเลยนะครับซึ่งในตอนนี้มันก็เหลือเวลาแค่5นาทีแล้วทางด้านทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราเนี่ยก็ด่าหน้าเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับพวกของวีเฮาเนี่ยก็พยายามฝ่าออกไปเรื่อยๆและก็ได้ทางด้านชายโทเนี่ยช่วยไว้อีกแรงท้ายที่สุดทางด้านพวกวีเฮาที่นำตัวประกันออกมาเนี่ยก็มาถึงประตูทางออกนะครับตัดมาทางด้านซานสือจีเจียเฉินและกูอีพวกเขานั้นก็กำลังฟาดฟันเหล่าทหารกองกำลังป้องกันอยู่นะครับเพื่อไม่ให้กองพลเหล่านี้เข้าไปช่วยในเมืองได้หลังจากที่เขาจัดการกับทหารป้องกันแล้วเนี่ยเวลาก็ได้ผ่านไปถึง15นาทีแล้วนะครับทางด้านพวกกูอีเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าต้องถอดกำลังแล้วจากนั้นซานสือก็ได้ใช้ความสามารถเสียนมิงสลับตำแหน่งเนี่ยและหายตัวไปทันทีในเวลาต่อมาทางด้านมาเซียวเถาและผู้อาวุโส3ผู้อาวุโส4เนี่ยก็ได้กลับมายังคุกใต้น้ำแล้วนางเนี่ยก็ได้เข้าไปด่าสามพี่น้องตระกูลจงทันทีว่าสารเลวมากเฝ้าตัวประกันอย่างไรกันซึ่งสามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็อยากจะต่อสู้และไล่ตามทางด้านตัวประกันไปนะครับแต่ทว่าทางด้านตัวประกันนั้นก็มีเกิน500คนขึ้นไปแถมแต่ละคนนั้นก็มีพลังวิญญาณ4วงแหวนขึ้นไปนะครับซึ่งสามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็คิดว่าถ้าหากตามไปก็มีแต่จะตายเปล่าเท่านั้นเดี๋ยวเท่าเนี่ยนางจึงได้ถามไปว่าพลังวิญญาณของพวกเขานั้นฟื้นกลับมาแล้วอย่างนั้นหรือในว่าสามพี่น้องตระกูลจงใส่ผงสลายวิญญาณมากพอซึ่งไอ้สามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็ได้โยนไปให้ลูกน้องของตัวเองนะครับว่าใส่ผงสลายวิญญาณปริมาณไม่น้อยเลยจากนั้นมาเซียวเทาก็ได้สั่งให้สามพี่น้องตระกูลจงตรวจสอบความเข้มข้นของผงสลายวิญญาณนะครับจากนั้นผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4เนี่ยก็ได้บอกกับมาเซียวเทาไปว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลามาถามหาความผิดนะต้องรีบไปจับตัวประกันกลับมาซึ่งเซียวเทาเนี่ยนางก็คิดว่าในตอนนี้นางกำลังสงสัยสามพี่น้องตระกูลจงหลี่กำลังร่วมมือกับศัตรูอยู่ซึ่งไอ้สามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็ได้ตอบสวนกลับไปเลยนะครับว่าพวกมันนั้นไม่กล้าทรยศลัทธิแน่นอนซึ่งผู้อาวุโส3ก็ได้สวนขึ้นมาเลยนะครับว่าให้เซลเทานั้นระวังคำพูดด้วยเพราะว่าสามพี่น้องตระกูลจงนั้นเป็นคนสนิทของเจ้าลัทธิไม่มีทางทรยศอย่างแน่นอนและบอกว่าในตอนนี้การไปไล่ล่าตัวประกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหากเสียโอกาสนี้ไปละก็ไม่มีใครจะรับผิดชอบไหวแน่ซึ่งในตอนนี้มาเซียวเทานางนั้นก็ได้รู้ว่าจะถ่วงเวลาต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับนางจึงนำผู้อาวุโสทั้งสองเนี่ยออกไปด้านนอกทันทีตัดมาทางด้านพวกวีเฮาเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้มาถึงจุดนัดแล้วทางด้านพวกชายโทนั้นพวกเขาก็ได้เตรียมอาวุธวิญญาณในการบินไว้เป็นจำนวนมากแล้วและก็บอกให้ทุกคนนั้นออกบินไปตามลำดับตัวประกันทุกคนเนี่ยก็เข้ามาขอบคุณวีเฮานะครับก่อนที่พวกเขานั้นจะบินออกไปซึ่งในตอนนี้ทุกคนนั้นก็ยังไม่เห็นหนาชิวๆนะครับจากนั้นก็ได้เกิดการระเบิดที่กำแพงเมืองเหนือที่ทางด้านวีเฮานั้นได้ติดตั้งระเบิดแบบสัมผัสเอาไว้ วีเฮาที่ได้ใช้เนตรวิญญาณตรวจสอบดูเนี่ยก็ได้เห็นกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจกำลังมานะครับจากนั้นวีเฮาก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นถอนกำลังออกไปพร้อมกับแยกกันนะครับชายโถก็ได้เข้ามาบอกให้วีเฮานั้นถอนกำลังเถิดแต่ทว่าวีเฮาเขานั้นก็จะกลับไปหานานชิวๆก่อนนะครับชายโถเนี่ยจึงได้เตือนว่าถ้ากลับไปตอนนี้ก็คงตายแน่วีเฮาเนี่ยก็ได้สวนไปว่าข้านั้นเป็นหัวหน้าปฏิบัติการในครั้งนี้ข้านั้นต้องรับผิดชอบชีวิตของสมาชิกทุกคนซานซือเนี่ยก็ได้สวนขึ้นมาทันทีตงเอ๋ยยังรอเจ้ากลับไปอยู่นะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนี่ไม่ใช่อารมณ์หรอกนะศิษย์พี่สามแต่มันเป็นคำสัญญาที่ข้าให้ไว้กับชิวชิวข้านั้นมีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเรื่องนี้ข้าทำได้อย่างแน่นอนทางด้านพวกซานซือเนี่ยก็จะไปด้วยนะครับแต่วีเฮานั้นก็ปฏิเสธและบอกให้คุ้มกันทุกคนถอนกำลังออกไปอย่างปลอดภัยตัดมาทางด้านพวกหมาเสี่ยวเทานะครับหลังจากที่นางออกมาจากคุกใต้ดินแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ากลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจพวกเขานั้นก็ได้ดักรออยู่แล้วซึ่งถ้าหากว่ากลุ่มหมาเสี่ยวเทานั้นมีใครขยับก็จะถูกฆ่าทั้งหมดนะครับทางด้านมาเสี่ยวเทาที่ได้เห็นผู้นำเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่านี่ก็คือหวังอี้เหิงพรหมยุทธ์ควายคลั่งหัวหน้ากลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจหนึ่งพี่น้องตระกูลโจงก็ได้เอาป้ายเนี่ยขึ้นมาให้ดูนะครับแต่ทว่าหวังอี้เหิงนั้นก็ไม่สนใจและบอกให้ยอมจำนนมาเสี่ยวเทาที่ได้เห็นเนี่ยก็ไม่พอใจก็ได้ระเบิดพลังออกมาทันทีส่งผลให้อาวุธวิญญาณที่ทางด้านลูกน้องของหวังอี้เหิงถืออยู่เนี่ยเกิดความร้อนซึ่งหวังอี้เหิงที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้สวนกลับไปว่าถ้าไม่ยอมจำนนก็จะหาว่าข้าไม่เกรงใจซึ่งเสี่ยวเทาเนี่ยก็คิดว่าทางด้านหวังอี้เหิงไม่มีสิทธิ์จะมาควบคุมลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับและนางก็ท้าทายว่าถ้าหากว่าเก่งจริงก็ลองเข้ามาซึ่งมาเสี่ยวเทาก็ใช้โอกาสนี้ในการถ่วงเวลานะครับจากนั้นก็ได้ปรากฏใครบางคนแล้วก็บอกให้หยุดการต่อสู้ซึ่งคนผู้นี้ก็คืออูอีนะครับแต่มาเสี่ยวเถาเข้าใจว่าเป็นอูอินผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4เนี่ยก็ได้สงสัยว่านางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรจากนั้นอูอีเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเกิดว่ามาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้แล้วไม่ตามตัวประกันไปใครนั้นจะรับผิดชอบไหวหวังอี้เหิงนั้นก็รู้ว่าพวกทางด้านตัวประกันนั้นก็น่าจะหนีไปไกลแล้วแล้วก็ได้สั่งให้คน100 คนอยู่ที่เมืองรุ่งอรุณเพื่อป้องกันเมืองเอาไว้และก็ส่งสัญญาณเตือนภัยให้เมืองโดยรอบให้พวกเขานั้นปล่อยอาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศพร้อมกับก็ให้พวกเขานั้นส่งข้อมูลกลับมาให้หวังอี้เหิงนะครับจากนั้นหวังอี้เหิงก็ได้สั่งคนที่เหลือให้ตามเขาไปนะครับเพื่อที่จะไปล่าตัวประกันทางใต้ทางด้านมาเซียวเทาเนี่ยก็ได้สั่งให้3พี่น้องตระกูลโจเนี่ยไปกับนางเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบดูทางใต้และสั่งให้ผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4นั้นอยู่ที่นี่ซึ่งนี่ก็เป็นแผนของนางนะครับเพื่อที่ให้ผู้อาวุโสทั้งสองที่มีพลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อไม่ให้ปะทะกับทางด้านกลุ่มวีเฮาถ้าต่อให้หวังอี้เหิงนั้นเจอกับหวีเฮาจริงๆนางนั้นก็จะทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยหวีเฮานะครับจากนั้นผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4เนี่ยก็ได้ถามทางด้านอูวีไปว่าแล้วพี่สาวของนางนั้นหายไปไหนซึ่งอูวีเนี่ยก็ได้บอกไปว่าพี่สาวของนางนั้นได้ตายไปแล้วและคิดว่าคนที่ฆ่าพี่สาวของนางต้องอยู่ในเมืองนี้แน่ตัดมาทางด้านนางชิวๆนะครับที่นางนั้นกำลังวิ่งหาแม่ของนางอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้นางก็ได้เห็นตำแหน่งของผู้อาวุโส3ลอยอยู่เหนือฟ้าในย่านนี้นะครับและคิดว่าแม่ของนางก็น่าจะอยู่แถวนี้ จากนั้นนางก็ได้ถูกลอบโจมตีจากทางลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์แต่ทว่าวีเฮานั้นก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลา หลังจากที่ช่วยนางได้แล้วก็ได้สั่งให้ทางด้านนาชิวชิวนั้นตามเข้ามานะครับณคฤหาสน์ของผู้อาวุโส3ของวิญญาจารย์ชั่วร้ายนะครับผู้อาวุโส3เนี่ยก็ได้ให้ลูกน้องของตนเองมาเฝ้าทางเข้าประตูเอาไว้ซึ่งพวกมันเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดมากๆนะครับพวกมันเนี่ยก็เลยดื่มกันและก็บ่นว่าต้องการที่จะฆ่าตัวประกันนะครับเพื่อที่จะเอามาหลอมรวมเป็นวิญญาณยุทธโครงกระดูกแต่เพียงไม่นานวีเฮานั้นก็ได้จัดการพวกมันทันที หลังจากเข้ามาในคฤหาสน์ของผู้อาวุโส3แล้วก็พบว่ามันเป็นเหมือนห้องทรมานนะครับนางชิวๆที่ได้เห็นเนี่ยนางก็รู้สึกตกใจทันทีและก็กังวลว่าแม่ของนางนั้นอาจจะมีอันเป็นไปแล้วแต่วีเฮานั้นก็บอกว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งก็อยู่ในห้องข้างใน หลังจากที่เข้ามาในห้องข้างในแล้วก็ปรากฏว่ามันก็เป็นห้องสีชมพูที่โรแมนติกเอามากๆนะครับพร้อมกับแม่ของนางชิวๆเนี่ยนางก็ดูไม่เป็นอะไรเลยแม่ของนางชิวๆที่ได้เห็นเนี่ยก็ตกใจนะครับว่าลูกสาวของตนเองเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรและบอกให้รีบหนีไปและการที่แม่ของนางชิวๆนางไม่เป็นไรเนี่ยนางก็ได้ให้เหตุผลว่านางรู้จักผู้อาวุโสสามมาตั้งแต่เด็กต่อมาเขานั้นได้ตกต่ำจนกลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ของนางชิวๆถึงไม่ได้ลำบากนะครับซึ่งผู้อาวุโสสามเนี่ยแค่ต้องการที่จะถอดวิญญาณของแม่นางชิวๆออกเท่านั้นและก็ให้อยู่ในการควบคุมของเขาจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้เอายาถอนผงพิษสลายวิญญาณให้แม่นางชิวๆกินแล้วก็รีบหนีเลยนะครับพร้อมกับทางด้านวีเฮาเนี่ยก็ได้ถามว่าเฟิงหลิงนั้นอยู่ที่ไหนซึ่งนางชิวๆเนี่ยนางก็ได้บอกว่าเฟิงหลิงยังอยู่ที่โรงแรมนะครับจากนั้นวีเฮาก็ได้กลับมาที่โรงแรมที่เฟิงหลิงนั้นนอนหลับอยู่นะครับทันทีที่วีเฮานั้นเข้าไปปลุกเฟิงหลิงร่างกายของเฟิงหลิงนั้นก็ได้เกิดการระเบิดทันทีหลังจากเกิดการระเบิดแล้วทางด้านทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราเนี่ยก็ได้เข้ามาล้อมพวกวีเฮาเอาไว้แล้วนะครับซึ่งวีเฮาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีนะครับตาอาคมที่สลักอยู่บนร่างของทางด้านเฟิงหลิงเนี่ยมันก็สามารถระบุตำแหน่งได้ด้วยวีเฮาจึงจะใช้โอกาสที่ทางด้านทหารเนี่ยยังไม่จัดขบวนทัพสมบูรณ์หนีออกไปนะครับจากนั้นวีเฮาก็เริ่มโจมตีทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อฝ่าออกไปทันทีที่วีเฮากำลังเข้าปะทะกับทางด้านทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราอยู่เนี่ยเขานั้นก็ได้ถูกขัดขวางเอาไว้ด้วย2พรหมยุทธ์ชั่วร้ายจากทางด้านลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์ที่ก็คือหมิงเลยและโย่หมิงที่ก็เป็นถึงราชทินานามพรหมยุทธ์และก็เป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 จากนั้นหมิงเลยก็ไม่รอช้านะครับก็ได้ใช้อาวุธวิญญาณระดับ 9 ของเขาปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ทันทีแถมสถานการณ์ในตอนนี้ยังมีกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจเนี่ยมากกว่า100 คนที่ล้อมเอาไว้ด้วยนะครับตัดมาทางด้านกลุ่มพวกซานเสือที่ได้นำตัวประกันเนี่ยบินออกมาไกลแล้วซึ่งพวกเขานั้นก็ได้กังวลว่าทางด้านวีเฮายังไม่ตามมานะครับซานเสือเนี่ยก็ได้บอกไปว่าหน้าที่ของพวกเรานั้นคือช่วยตัวประกันหนีไปนี่คือแผนในการปฏิบัติการทั้งหมดทางด้านพวกซานเสือกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจเนี่ยก็ตามมาเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาจึงได้ดำเนินการตามแผนที่วีเฮานั้นวางเอาไว้ซึ่งให้แต่ละคนนั้นแยกย้ายกันหนีไปตัดมาทางด้านวีเฮาอีกครั้งนะครับที่ในตอนนี้เขานั้นก็ได้ถูกล้อมเอาไว้แล้ววีเฮานั้นจึงตั้งใจว่าจะใช้เขตแดนผนึกการมองเห็นของพวกมันและช่วงชิงเวลาไม่กี่วินาทีเคลื่อนที่พริบตาออกไปนะครับจากนั้นวีเฮาก็ได้เปิดใช้งานทักษะระบำหิมะจรัสแสงส่งผลให้ทัศนวิสัยในการมองพวกมันนั้นมองไม่ค่อยเห็นนะครับวีเฮาจึงใช้โอกาสนี้ในการเคลื่อนที่หนีออกไปทันทีแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากก็ได้มีคนอีก2คนนั้นตามมาด้วยจึงไม่สามารถเคลื่อนที่พริบตาออกไปได้ในระหว่างที่วีเฮานั้นกำลังใช้จิตสับสนโจมตีเหล่าทหารอยู่เนี่ย จู่ๆวีเฮาก็ได้ถูกโจมตีทางจิตทันทีนะครับซึ่งการโจมตีทางจิตมันก็เป็นอะไรที่วีเฮานั้นถนัดที่สุดแล้วแต่ทว่ามันก็มีคนสามารถขัดขวางเขาเอาไว้ได้วีเฮาที่ถูกโจมตีแล้วก็รู้ได้ทันทีว่ามีวิญญาจารย์ปีศาจสายพลังจิตอยู่ที่นี่แน่นอนซึ่งความสงสัยของเขานั้นก็ได้คำตอบทันทีนะครับซึ่งวิญญาจารย์ปีศาจสายพลังจิตคนนั้นก็คืออูอีนะครับที่เป็นน้องสาวของทางด้านอูอินซึ่งนางเนี่ยก็ได้สงสัยว่าวีเฮาเป็นคนฆ่าพี่สาวของตัวเองอย่างนั้นหรือซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้ตอบไปตรงๆเลยนะครับว่าใช่นางเนี่ยก็ได้สงสัยว่าวีเฮานั้นเป็นแค่ราชาวิญญาณสามารถฆ่าพี่สาวของนางได้อย่างไรซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้เหตุผลไปว่านางนั้นตกต่ำมามากๆจนกลายเป็นวิญญาจารย์ปีศาจจากนั้นวีเฮาก็ได้ออกหนีอีกครั้งนะครับแต่ทว่าทางด้านมิงเลยเนี่ยก็ได้โจมตีด้วยความรุนแรงเข้ามาโดยอาวุธวิญญาณระดับ9ของเขาวีเฮาที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้เปิดใช้งานทักษะโล่สะท้อนชีวิตมันสามารถป้องกันได้นะครับแต่ทว่าโล่นั้นก็แตกทันทีเพราะว่าการโจมตีนี้ก็มาจากอาวุธวิญญาณระดับ9ทางด้านวีเฮาเนี่ยที่ได้ถูกล้อมเอาไว้อีกครั้งเขานั้นก็มั่นใจว่าของแค่นี้ไม่สามารถขัดขวางเขาเอาไว้ได้นะครับวีเฮาจึงได้เปิดใช้ทักษะฟ้าคนรวมกันเป็นหนึ่งก็ได้เข้าปะทะกับศัตรูรอบด้านอีกครั้งนะครับวีเฮาที่ได้เข้าปะทะไปเรื่อยๆซึ่งก็สามารถจัดการไปได้หลายคนเลยนะครับเพียงไม่นานวีเฮานั้นก็ได้เสียท่าให้กับอาวุธวิญญาณระดับ9ของมิงเลยและก็ได้ถูกพันธนาการเอาไว้จู่ๆก็ได้มีแสงสีทองพุ่งมาจากด้านหลังของมิงเลยนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าแสงสีทองที่พุ่งมาอย่างรวดเร็วนั้นก็คือชิวเอ๋อนางที่ได้มาถึงแล้วก็ไม่รอช้านะครับก็ได้โจมตีไปที่กรงขังสายฟ้าของทางด้านมิงเลยทันทีจากนั้นทั้งสองก็ได้ถูกรุมโจมตีอีกครั้งนะครับในเวลาเดียวกันวีเฮานั้นก็ได้ถามชิวเอ๋อไปว่าเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไรซึ่งนางเนี่ยก็ให้เหตุผลว่านางนั้นรู้สึกว่าวีเฮานั้นกำลังมีอันตรายซึ่งในเวลานี้ทั้งสองคนนั้นก็ช่วยกันไล่อัดฝ่ายศัตรูนะครับพร้อมกับวีเฮานั้นก็ได้บอกไปว่าบอกให้ชิวเอ๋อนั้นหนีไปเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทางด้านชิวเอ๋อแล้วก็ให้พาทางด้านนานชิวชิวและนานซุยซุยเนี่ยหนีออกไปด้วยแต่ทว่าชิวเอ๋อนางก็ดื้อรั้นนะครับพร้อมกับให้เหตุผลไปอีกว่านางนั้นเคยแพ้ครั้งหนึ่งที่หุบเขาทำหารักแท้แล้วในครั้งนี้นางจะไม่ถอยเด็ดขาดในระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังยืนพูดคุยกันอยู่ทางด้านวิศวกรวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราเนี่ยพวกมันก็กำลังชาร์จพลังงานของปืนใหญ่อาวุธวิญญาณอยู่นะครับชิวเอ๋อเนี่ยจึงได้บอกให้วีเฮานั้นเปิดใช้ทักษะดวงตาแห่งอาดุลที่นางเคยให้ไปก่อนหน้านี้หลังจากที่วีเฮาใช้ดวงตาแห่งอาดุลแล้วมันก็ได้เข้าประสานวิญญาณยุทธกับทางด้านชิวเอ๋อทันทีนะครับซึ่งทักษะนี้มันก็คือการเพ่งพิษแห่งโชคชะตาหลังจากที่ทักษะประสานวิญญาณยุทธของทั้งสองคนนั้นได้สำแดงฤทธิ์ออกไปแล้วมันก็ส่งผลให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับหลังจากการโจมตีออกไปแล้ววีเฮาและชิวเอ๋อที่เห็นโอกาสก็จะพาหนานชิวชิวและหนานซุยซุยหนีนะครับแต่ทว่าทางด้านมิงเลยและอูวีเนี่ยก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ชิวเอ๋อนางจึงรู้ได้ทันทีว่าทักษะประสานวิญญาณยุทธก่อนหน้านี้ยับยั้งไว้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นจากนั้นมิงเลยก็ได้ใช้อาวุธวิญญาณระดับ9ขังทางด้านหนานชิวชิวและหนานซุยซุยเอาไว้จากนั้นทางด้านหนานชิวชิวและทางด้านหนานซุยซุยเนี่ยก็ได้ขอบคุณนะครับที่ตามมาช่วยแม่ของนางและทางด้านหนานซุยซุยก็ได้ขอบคุณวีเฮาแล้วก็บอกให้วีเฮานั้นหนีไปเถิดแต่วีเฮาก็จะไม่ทิ้งทั้งสองนะครับวีเฮาและชิวเอ๋อจึงได้ตัดสินใจที่จะล่อศัตรูนั้นออกไปห่างๆนะครับตัดมาทางด้านกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจหวังอีเหิงเขานั้นก็สัมผัสได้ว่าในเมืองลูกอรุณนั้นมีพลังวิญญาณที่รุนแรงเคลื่อนไหวอยู่นะครับเขานั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าศัตรูนั้นได้ล่อเสือออกจากถ้ำและต้องการที่จะกลับไปที่เมืองลูกอรุณอย่างรวดเร็วแต่มาเซียวเทาที่เห็นแบบนั้นก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับและก็ให้เหตุผลว่านี่อาจจะเป็นอาวุธวิญญาณระเบิดที่อีกฝ่ายติดตั้งเอาไว้ก่อนพร้อมกับก็ได้อธิบายไปว่า ถ้าหากว่าหวังอี้เหิงเนี่ยปล่อยตัวประกันไปแล้วก็จะเป็นการตกหลุมพรางแผนล่อเสือออกจากถ้ำแต่ทว่าหวังอี้เหิงก็ไม่สนใจคำพูดของมาเซียวเถานะครับเขานั้นก็ได้กลับไปที่เมืองลูกอรุณเหมือนเดิมนางจึงตัดสินใจว่านางจะทวงเวลาหวังอี้เหิงและกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจเนี่ยจนสุดความสามารถของตนเองนะครับตัดมาทางด้านวีเฮาและชิวเอ๋อในเวลานี้ทั้งสองคนก็กำลังหนีการไล่ล่าและเพียงไม่นานโยหมิงเนี่ยก็ได้โจมตีดักหน้าเอาไว้ทำให้ทั้งสองคนนั้นถูกการโจมตีอย่างเต็มๆพร้อมกับทางด้านอูวีเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีจากทางด้านหลังอีกครั้งและในเวลาเดียวกันเหล่ากลุ่มวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราเนี่ยก็กำลังเตรียมการชาร์จพลังอาวุธวิญญาณโจมตีประสานอยู่ซึ่งวีเฮานั้นก็รู้ได้ทันทีว่าการโจมตีของอาวุธประสานนี้มันไม่ได้แพ้การโจมตีแบบเต็มกำลังของราชธิดานามพรหมยุทธ์เลยและต้องการที่จะหยุดยั้งการโจมตีของอาวุธประสานชิวเอ๋อที่ได้เห็นแบบนั้นนางก็อาสาที่จะจัดการเองนะครับจากนั้นนางก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่7กายแท้วิญญาณยุทธและพุ่งเข้าไปหาอาวุธวิญญาณประสานทันทีทางด้านวีเฮาที่ได้เห็นแบบนั้นก็เปิดใช้งานอาวุธวิญญาณระดับ9หงเฉินพิทักษ์ของประมุขหอมิงเต๋อนะครับส่งผลให้ทั้งสองคนนั้นสามารถจัดการอาวุธโจมตีประสานลงไปได้จากนั้นทางด้านโยมิงเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีวีเฮานะครับแต่ทว่าวีเฮาก็ได้เคลื่อนที่พริบตามาทางด้านหลังพร้อมกับเปิดใช้งานดาบจักรพรรดิรวมกับฝ่ามือน้ำแข็งไร้หิมะโจมตีไปทางด้านโยมิงอย่างรุนแรงพร้อมกับในเวลาเดียวกันทางด้านชิวเอ๋อเนี่ยนางก็ได้เติมพลังโจมตีด้วยทักษะหอกมังกรทองมาทางโยมิงเช่นเดียวกันนะครับแต่ทว่าโยมิงนั้นก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ทางด้านอูวีและทางด้านหมิงเลยเนี่ยก็เริ่มโจมตีทางด้านวีเฮาและชิวเอ๋อแล้วนะครับจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้เปิดใช้งานทักษะดวงตาแห่งโชคชะตาพร้อมกับโจมตีทางจิตไปทางด้านอูวีซึ่งอูวีเนี่ยนางก็โดนเต็มๆนะครับแต่ทว่านางก็ไม่เป็นอะไรมากในเวลานี้ฝ่ายศัตรูของวีเฮานั้นก็รู้แล้วว่าพลังวิญญาณของพวกวีเฮานั้นใกล้จะหมดลงแล้วจากนั้นโยมิงก็ได้ใช้วิญญาณปรภพเนี่ยรวมเข้ากับดาบของตนเองนะครับและต้องการที่จะเข้าไปจัดการพวกวีเฮาและเอาวิญญาณของพวกวีเฮานั้นมาแทนที่เสียไปจากนั้นโยมิงก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่2พลังแห่งปรภพทางด้านอูอีก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่6กระบวนลาตีร้อยอสูรซึ่งทักษะทั้งหมดเนี่ยก็ได้เข้าไปโจมตีทางด้านพวกวีเฮาและชิวเอ๋อนะครับทางด้านวีเฮาและชิวเอ๋อเนี่ยก็พยายามต่อต้านเอาไว้ในระหว่างที่พวกวีเฮากำลังจัดการทักษะที่กำลังโจมตีเข้ามาอยู่เนี่ยทางด้านโยมิงเนี่ยก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่3ปรภพหมื่นคมซึ่งมันก็ได้มีดาบจำนวนมากเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีทางด้านชิวเอ๋อและวีเฮานะครับวีเฮานั้นก็พยายามป้องกันเอาไว้ด้วยทักษะน้ำแข็งขั้นสูงสุดแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันที่ทางด้านอาวุธวิญญาณประสานเนี่ยยิงเข้ามาพอดีทางด้านชิวเอ๋อและวีเฮาเนี่ยก็พยายามแบกรับการโจมตีเอาไว้โยมิงที่ได้เห็นโอกาสอีกครั้งมานั้นก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่7กายแท้ปรภพพร้อมกับเปิดใช้งานทักษะที่9เขตแดนผีปรภพโจมตีไปทางด้านพวกวีเฮานะครับชิวเอ๋อที่ได้เห็นแบบนั้นนางก็พยายามป้องกันเอาไว้อีกครั้งแต่วีเฮานั้นก็บอกให้นางนั้นหลบไปวีเฮาที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้กัดฟันฝ่าอาวุธวิญญาณประสานออกมาได้พร้อมกับวีเฮานั้นก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีหวังที่จะป้องกันการโจมตีทักษะที่9ที่กำลังจะโจมตีเข้ามาทางด้านชิวเอ๋อนะครับซึ่งนางนั้นก็พยายามห้ามวีเฮาเอาไว้นะครับเพราะนางก็คิดว่าวีเฮานั้นจะตายไม่ได้วีเฮาที่ได้เข้าปะทะกับทักษะที่9ทางด้านโยหมิงมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 105 และตอนที่ 106 นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ